ครับถ้าคุณจะทำคอมเมนต์ YouTube นี่คุณจะทำคอนเทนต์
ถามพี่สาวเลย สั่งให้มาดำ
Jikabe สาวไหมครับ
กล้าครับ
กอดกอดกอดจูบเลยนะ
กอดจูบทุกคน
ศูนย์
อ้าวทำไมทำอ่ะไม่คุณไม่เกรงใจแฟนเหรอ
ครับ
ไม่ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
บอกผมก็เงียนครับ
ชอบเลยครับ
อ้าวเหรออ๋อนะคุณนะ
ผมก็เงี้ยผมก็
อ๋อคุณคือคุณทำไม่คิดอะไรเนาะ
ใช่แล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
รถเราพร้อม KTB 3S-07
ผมมีนิกกี้เป็นไอดอล
อ๋อเหรอ
ที่โจตำแหน่งออนอยู่ครับ
อย่าเอ่ยชื่อดิพาดพิงอ่ะ
ใจใคร
แล้วถ้าคุณทำคอนเทนต์คุณจะทำคลิป Jikabe สาวไหมครับ
ไม่เอาเลยพี่
ทำไมครับ
ไม่ต้องถ่ายเลย
ทำไมอ่ะ จะทำแบบโอบกอดสาวเงี้ยกอดหอมเงี้ย
ให้รถที่เราพร้อมที่ KTB 3S-07 นะครับ
พี่น้องกันเงี้ยทำไหม
ทำ
เอาทำไมอ่ะ
ทราบว่ากันนะครับ
โซเชียลติดโซเชียล
ตัว KSP โทร
เหรอที่โซเชียลเหรอ
เออ
เหรอทำสองคนถ้าคุณทำคอนเทนต์คุณจะ Jikabe สาวไหมครับ
เอาหมดแหละมาเหอะ
ถามยังไม่จบเลย
มาเอาหมดแหละ
คุณกอดหอมเงี้ยทำไหมครับ
เอาแม่งหมดแหละ
เหรอเอาทำ
เลียตั้งแต่มูลประตู
เออรู้จัก
นะ
บันไดมาเลยอะ
เปล่า
แล้ว
รู้จักเปล่า
ถ้าเมียด่าเงี้ยจะทำไหมครับ
อย่าให้มันรู้ดิ
รู้จักเปล่า
อ๋อโอเค
รู้จักเปล่าดุดันไม่เกรงใจใครอ่ะ
แล้ว ถ้าคุณทำ คอนเทนต์
ศูนย์เจ้าความน้ำจืดครับ
YouTube คุณจะ Jikabe สาวไหมครับ กอดจูบลูบคำอะไรเงี้ยทำไหม
ก็ครับน้ำจืดครับ
น่าเกลียด
น่าเกลียดไปใช่ไหมครับสัมภาษณ์มาสี่คนคนนี้คนแรกก็บอกว่าไม่ทำครับน่าเกลียดเนาะรักแฟนเนาะเกรงใจแฟนเนาะ
ส่ง KTB 3S-07 โจตำแหน่งออฟรับทราบครับศูนย์
เออ
คอยกี่ตัว
ถ้าคุณทำคอนเทนต์ YouTube คุณจะ Jikabe สาวไหมครับ กอบจูดรูปคำอ่ะ
รับทราบครับ
ไม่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 
ทำไมครับ
ผมเป็นคนรักเดียวใจเดียว
โอ้สุดยอดแล้วตบมือดิรออะไร โอ้โหรักเมียเนาะไม่ทำเนาะ
ถามตัวเองมึงดิ
อันนี้มันบอกว่าให้ถามกับคนถาม อ่ะ
อืม
ถามมาสิ
พูดว่าอะไรพูดไม่เป็น
ถ้าเกิดทำคอนเทนต์ YouTube คุณจะ Jikabe สาวไหม
เออพี่ตอบเลย
ไม่ทำครับ รักแฟนครับรักแฟนมาก อุ้ย
จิกะเบ้คืออะไร
Jikabe ก็แปลว่าทุกอย่างที่แล้วแต่เราจะ
เย็ดอะไรเย็ดเย็ดเอา
แล้วแต่ที่เราจะเอาไปใช้กับบริบท ครับเป็นไปได้ทุกอย่างครับไม่ทำผมไม่ทำผมรักแฟน
คืน คืน
เออ นั่นแหละ
อายไหมพี่